Griffin Fortress หนึ่งในอาวุธต้นแบบที่เมกาทรอนสร้างขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากมนุษย์ในตอน Aerial Assault เริ่มจากเมกาทรอนได้ร่วมมือกับอาลี ในการก่อกบฏและขับไล่ผู้ปกครองตัวจริงของอิหร่านอย่างเจ้าชายจูมาลออกไป และยังยึดอำนาจซะเอง จากนั้นก็ทำการจารกรรมเครื่องบินรบ จากฐานทัพอากาศในละแวกนั้น และลักลอบเข้ามาในอิหร่าน เพื่อทำการดัดแปลงเป็นฝูงบินโดรน พร้อมกันนั้นก็นำวัสดุที่เหลือ มาสร้างป้อมปราการรูปตัวกริฟฟินสีม่วงขนาดยักษ์เพื่อเป็นยานแม่ หลังจากที่ฝูงบินโดรนโดนสอยร่วงอย่างง่ายดายด้วยฝีมือของทีมแอเรียลบอท เมกาทรอนก็เปิดตัวป้อมปราการบินได้นี้ออกไปสู้ด้วยขนาดที่ใหญ่โต และมีอำนาจการยิงที่รุนแรง อีกทั้งยังมีโหนดระยางในส่วนที่เป็นขนแผงคอใช้รัดศัตรูได้อีกด้วย แต่เมื่อทีมแอเรียลบอทได้รับความช่วยเหลือจากเด็กหนุ่มนามฮัสซาน ในการนำแผงวงจรระบบอาวุธของสลิงช็อตออกมาได้สำเร็จ และสามารถประกอบร่างกันเป็นซูเพริออนที่มีขนาดใหญ่พอสู้ได้ มันก็ถูกปราบลงได้อย่างง่ายดายด้วยการโดดถีบ จนกระเด็นไปตกใกล้ๆบ่อน้ำมัน และถูกการโจมตีทางอากาศซ้ำจนระเบิดเป็นโกโก้ครันช์หลังจากนั้นอาลีก็ถูกคุมตัวไปลงโทษ และได้มีการเฉลยว่าฮัสซานก็คือเจ้าชายจูเมาที่ปลอมตัวมานั่นเอง